โยเดมาซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยกันอีกแล้วนะครับ เราอยู่กันในเกม Roblox Rush Point หรือว่า Sus Point กันอีกแล้วนะครับคนดูนะ เหมือนเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใยกด Q เดี๋ยวผมไปวางเจ้าตัวหุ่นช่วยยิงก่อนนะครับ นี่นะครับเหมือนเดิมนะครับ มันเป็นเกมแนวไอเนี่ยแนว Valorant นะครับ เฮ้ยมาแล้วมีคนมา สวยสวยเพื่อนสวยทำดีทำดีทำดี ก็เหมือน Valorant นะครับซื้อปืนนะครับ มายิงนะครับ จะมี2ฝั่งอ่ะฝั่งบุกกับฝั่งตั้งรับนะครับ ฝั่งบุกเราก็ต้องไปวางระเบิดแล้วก็ยิงฝั่งนั้นให้ตายให้หมดส่วน ฝั่งตั้งรับก็ต้องเหมือนกันนะครับ แก้ระเบิดแล้วก็ ยิงฝั่งตั้งรับให้หมดนะครับ ยิงฝั่งบุกให้หมดนะครับคนดูนะนี่ในแต่รอบเวลาเราชนะเราก็จะได้มีเงินไปซื้อปืนนะครับน้องๆนะ เดี๋ยวเราจะเอาคริมสันมานะฮะ เราต้องซื้อเกราะนะครับ กด B เพื่อซื้อเกราะด้วยนะฮะคนดูนะเหมือนเดิม nice bro เดี๋ยวผมจะทำการเอาเจ้าตัวดรอยมาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันวิถียิงนะครับ คนดูนะเผื่อแบบมันบุกเข้ามานะครับ เราจะได้ยิงสวนได้ครับ คนดูฮะ ล่วง ไปเลยเพื่อนบุกเลย สวยทำดี ตรงไหนป้องกันวิถียิงเหมือนเดิมฮะตรงนี้ตั้งไว้รอ Good boy I don't have a gun my screen <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วเราไปดักรอแม่ด้านล่าง เพื่อแบบมีคนลงมาไงตรงเนี้ยจะได้ยิงช่วยได้นะครับเพราะตรงนี้มันชอบบุกมานะครับ ไปเลยเอาละ มาได้แล้วที่รัก อุ้ยหลังหลังหลัง หลังจริงด้วย ตายยังวะ น่าจะตายแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังผมยิง มาดิ มันไม่กล้าโผล่คนดู มันอยู่ตรงนั้นแหละบอมอยู่กับผมพอดีนะฮะ สวย ไปวางสิเพื่อนระเบิดอยู่นี้ ไหนล่ะ โอเค แผนเลยทีนี้ ต้องน้อง รอครับทีนี้ดักยิง เฮ้ย สวย นี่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  เฮ้เฮ้บัว เป็นไงเป็นไงแหลมเหมือนคนดู ยังก็เล่นบอลเล่น บอลเล่นหรือเปล่า เกราะซื้อเกราะ1,200ครับ เอาระเบิดทุกชุดฮะตอนนี้ซัดระเบิดมาเลย เดี๋ยวเราเคลื่องระเบิดไปก่อน ดานี่นานี่คือ แต่ละตัวมันก็จะมี skill นะแตกต่างกันนะครับก็ดูนะ แต่ละ skill ก็จะทำให้แบบเราแบบสามารถที่จะมีความสามารถพิเศษที่จะยิงฝั่งตรงข้ามได้นะฮะ เคลื่องก่อนเลยระเบิดตอนนี้ เผื่อมันโผล่มาครับคนดู ระเบิดไฟ สวย ไปแพนก่อนเลย แพนฮะ
Bomb planted.
วางครับ มันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้ว สวยสวยตายตายตาย เฮ้ย ไม่ตายได้ไง มันไม่ตายได้ไง <laughs> คนดู ไอ้นวลนี่มันโอ้โห จริงๆผมนั่งเป็นเป้านิ่งนี่แหละคนดูนะได้ไอ้นี่อยากลองของกับ Sentinel นะครับ กับ Sniper Warrior เก่า เนี่ยเราต้องเก็บเงินไว้บ้างนี่หว่าคนดูนะ ไม่โผล่ด้วย น่าจะลง ล่วง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบตาย เกือบตายนะเมื่อกี้นี้ เออ อยู่เลือดไม่ได้ว่ะ ร่วง เก็บไปเลยเพื่อนเฮ้ย ต้องใช้สมาธินะคนดูนะ ถ้ามันโฉบมาปุ๊บเรายิงได้ก็คือจบเลย คือจบเกมเลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ร่วง โคตรตึง คำเดียว ตึง
Bomb planted.
Yo you can buy my gun <laughs> ไม่มีตังค์หรอกพี่ นะครับเดี๋ยวเราจะเล่น Peacemaker นะครับอันนี้มันเราสลับฝั่งแล้วนะคนดูนะสลับฝั่งแล้ว เยเดอ ก็พอได้นะครับสนุกอยู่นะคนดูมันไม่ใช่ไม่สนุกนะครับต้องลองไปเล่นดู <laughs> Nice ไปต่อ เดี๋ยวเราจะโผล่ตรงนี้นะครับตรงทางระยะไกลเพื่อที่เราจะเอาปืนไปยิงนะฮะ มันเป็นป้อมปืนเรานะครับ โอ้วางไม่ได้อีก วางไม่ได้มุมนี้ เนี่ยคนดูมันไม่ตายวะ ปืนผมแม่งปลอมหรือไงวะ
Bomb planted.
ยิงอีนางนี่ก่อน สวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ สวยสวยเพื่อนมันตายแล้วไปกู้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  บีแพนดริง สวย อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยหลุดนะไอ้หนุ่ม สวยครับ ก็ตึงก็ตึง ทีมเราดีได้แหละนะคนดูนะถ้าทีมไม่ดีนี่เล่นไม่ได้นะครับ เล่นได้ไม่นานขนาดนี้นะฮะคนดูนะ อ้าวมาแมป2มั่ง CVX กดโหวตนะ โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเจ้าตัว Roblox Rush Point นะฮะท่านผู้ชมนะก็ใครชอบซีรีส์นี้อยากติดตาม Roblox Rush Point อีกอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า ลาจุ๊บ